สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกม Steal a Brainrot วันนี้เราจะขโมยได้กี่ตัวไปดูกันเลย นี่ฐานของเรานะคะ โอ้ยต่อไปเราจะไปซื้อแล้ว เพราะเรายังไม่มีสักตัว เอ้ยเอ้ยไม่ไม่ไม่เราจะไปขโมยก่อน เราจะไปขโมยก่อน เฮ้ย ตัวไหนน่าสนใจ เอ๊ะเอ๊ะเห็นแวบแวบ โอ๊ยโอ๊ยไม่เอาดีกว่า ไปไปไปที่ใหม่ โอ้วิ่ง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 ไปแล้วครับ ไปแล้ว เฮ้ย น่าสนใจ แต่มีคนอยู่หน้าร้าน เอ๊ะลองแอบหน่อย แอบแอบ โอ้ล้มเอง เฮ้ย มันมาแล้ว แอบแอบหลบหลบ หลบครับหลบ เอ๊ะมันทำอะไรของมันอะโอเค เอ้ย มันแอบอยู่ มันแอบเราเหมือนกัน ลองเข้าไปดูสิ อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ ไม่มีสัตว์สักตัว เราไปดีกว่า โอ้ ร้านนี้น่าสนใจ ขึ้นไปชั้นสองดีกว่า เจ้าของอยู่หน้าร้านนะ โอ้แอบแอบแอบ ลองแอบดู แอบมอง แอบมอง โอ้ไม่สนใจไปดีกว่า โอ้ เราจะเอาตัวไหนดี ตีมันเลย ตีมันเลย โอ้ทำไมเราโหดจังเนี่ย ตีมันทำไมเนี่ย โอ้โหดจังเราทำไมเรากลายเป็นคน โมโหขนาดนี้ โอ้ เฮ้ย ตัวนี้ น่าสนใจ เราอยากได้ อยากได้ อยากได้ตัวนี้ เราจะเอาตัวนี้ เราจะเอาตัวนี้ครับ เอ้ย มีคนมาแย่ง อย่านะ อย่านะ อย่ามาแย่งฉันนะ อย่ามาแย่งฉันนะ โอ้โห มันไปได้ครับ โอ้โห หมดสภาพ ไปหาตัวใหม่ต่อ ไปเลย โอ้แล้วยังไม่มีสักตัวเลย ล็อกฐานไว้ก่อน ขโมยไม่ได้เราก็ซื้อเอาครับโอ้นี่ไงหนึ่งตัว ซื้อเอาเลย เรามีตังค์ซื้อเอาเลย ซื้อเอาเลย ห้ามมาขโมยของฉัน ซื้อเอาเลย ได้ไปแล้วสอง ได้ไปแล้วสาม โอ้โห มีแต่ตัวน่าสนใจ โอ้ เยอะแยะไปหมดเลย เอ้ย เราอยากได้ตัวนี้ เราอยากได้ตัวนี้ ตังค์ไม่พอ โอ้ ไปดูสิ ได้กี่ตัว สามครับ เราได้สามตัวแล้ว ดูความเรียบร้อยก่อน อย่ามาขโมยของฉันนะ ใครมาขโมย โดน วิ่ง3รอบเลยเหรอเราจะดูอะไรนักหนาเนี่ย มาดูใหม่มาดูใหม่โอ้ตุงตุง เราไม่อยากได้แต่เราจะแกล้งนี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอ้ my god เยอะแยะไปหมดเลยตัวไหนดีแต่ตังค์ไม่พอครับนี่แน่ตุงตุงอีกแล้วโอ้ ขอแกล้งหน่อย มันเขี้ยว โอ้กุ้งก็มีเอ้ยตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ ซื้อซื้อซื้อ มาเลยมาเลยมาเลยอ้าวเปิดฐานชุ เข้ามาได้ ได้แล้วครับ4ตัว จะมีใครมาขโมยของเราไหม มันต้องมีอ่ะมันต้องมีคนอยากได้ของเราแน่ๆเลย ต้องดูแลดีๆเราไปซื้อเพิ่มดีกว่าหรือว่าจะไปขโมยดี โอ้เยอะแยะไปหมดเลย หรือว่าเราจะไปขโมยของเขาดีนะ โอ้ โอ้เอ้ยมันมีขโมยมีคนมาขโมยของเรา อย่านะอย่านะอย่าขโมยของเรานะ เอาเราไปขโมยของเขานี่หว่า เขาล็อกไว้รอบนี้เขาล็อกไว้เลย ล็อกไว้ ไม่เอาดีกว่า ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรน่าสนใจ แถมล็อกไว้ด้วยโอ้ โดนครับโดน แค่มาแอบดูก็ไม่ได้ เราชอบชั้นสองมากเลยเนาะ ชอบกระโดดขึ้นชั้นสองชอบที่สูงนะเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลยอ้าวขึ้นไปอีก ชั้นสามแล้วนี่ ไม่เห็นมีอะไรเลยลงไปดีกว่า ไปไป เฮ้ยมีคนมาขโมย เอ้ยเอ้ยอย่าเอาไปนะอย่าอย่าอุ้ยอุ้ยอย่าเอาไปอย่าขโมยของฉันไปเอามาเดี๋ยวนี้นี่แน่นี่แน่เอาของฉันมาเอาของฉันขึ้นมา เอาของฉันขึ้นมา โอ้โหมันเอาไปจนได้ ไอ้นี่ โมโหแล้วนะโมโหแล้วนะ ฉันจะไปซื้อตัวใหม่ฉันโมโหแล้วฉันจะไปซื้อเอาใหม่ ไปเลยเราจะไปหาตัวใหม่กัน แต่ว่าตังเราไม่พอแฮ่ทำไงดีอะ ต้องไปเก็บตังก่อนนะ ต้องไปเก็บตังของเราก่อนนะ โมโหไอ้นั่นขโมยของเรา ทำไมเราไม่ไปขโมยคืนนะ เราจะเอาตัวนี้นะเราจะเอาตัวนี้ ช้างนี่ไอ้ช้างแมมมอสไม่ใช่ เราชอบไอ้เขียว ไปได้แล้ว ได้ไปอีก โอ้โห โดนตีกลับมาคิดว่าเราจะไปแย่ง เอ้า หลบอยู่ตรงนี้นี่เองโอ้โดนตีซะงั้น เราได้มาทั้งหมด5แล้วนะ5ตัวแล้ว มันต้องสร้างรายได้ให้เราเราจะได้ไปซื้อเพิ่มเอ้ามีคนมาขโมย โอ้โห ตุยง่ายๆ เอาไปเลยตัวนั้นไม่อยากได้ ไม่ใช่ไม่อยากได้ ให้มันไปง่ายๆเราจะไปหาซื้อเอาใหม่ขอเลงก่อนตัวไหนดี เอาตัวไหนดีว่าจะมีตังค์ไหม